วิตอยู่ เขาต้องรักษาภาพลักษณ์ของดิกกี้ในฐานะคนที่มีชีวิตที่สมบูรณ์แบบ และระหว่างนั้น ทอมยังพยายามปิดบังการฆาตกรรมที่เขาทำลงไป และยังต้องจัดการกับเฟรดดี้ เพื่อนของดิกกี้ที่สงสัยในตัวเขาและเริ่มจับตามองทอมมากขึ้น เมื่อเฟรดดี้ค้นพบความลับของทอม เขาตัดสินใจที่จะข่มขู่เขา ในที่สุดทอมก็ฆ่าเฟรดดี้เพื่อปิดปากและทำให้ตัวเองพ้นจากความสงสัย การฆาตกรรมครั้งที่สองของทอมทำให้เขาต้องเผชิญกับความกดดันมากขึ้น แต่เขาก็เริ่มชำนาญในการหลอกลวง และทำให้คนรอบข้างเชื่อว่าดิกกี้ยังมีชีวิตอยู่ ในขณะที่ทอมพยายามหลีกเลี่ยงการจับกุม นักสืบที่ได้รับการว่าจ้างจากกรีนลีฟได้เริ่มต้นการสืบสวนเกี่ยวกับการหายตัวไปของดิกกี้และเฟรดดี้ ทั้งสองคดีถูกเชื่อมโยงด้วยกัน และทอมก็เริ่มรู้สึกกดดัน เมื่อคนรอบข้างเริ่มสงสัยเห็นความผิดปกติในชีวิตประจำวันของเขา เมื่อทุกอย่างเริ่มคลี่คลาย ทอมพบว่ามาร์คสงสัยในตัวเขา และได้ตั้งคำถามถึงความผิดปกติในตัวเขา ทอมก็ต้องทำทุกวิถีทางเพื่อปกปิดความจริง ในขณะที่เขารู้ว่าเขากำลังใกล้จะถูกจับ แต่ทอมยังไม่สามารถหยุดการหลอกลวงได้ เขายังคงหลอกตัวเองว่าเขาคือดิกกี้กรีนลีฟและทุกอย่างจะออกมาได้ดี ในตอนสุดท้าย การหลอกลวงของทอมถูกเปิดเผยอย่างชัดเจน เขาได้เผชิญหน้ากับเฮอร์เบิร์ตและนักสืบที่กำลังตามหาเขา ในที่สุดเขาก็ต้องยอมรับความจริงว่าทุกอย่างที่เขาทำมีการหลอกลวงและความผิดพลาด ทอมจบด้วยการแสดงการหลอกลวงช่วงสุดท้าย ให้กับผู้คนรอบตัวเขา แต่ในที่สุดเขาก็อยู่ในสถานการณ์ที่ต้องเผชิญกับความจริง ถึงแม้ว่าตัวเขาเองจะพยายามหลอกตัวเองและคนอื่นๆ ว่าเขามีชีวิตที่สมบูรณ์แบบ แต่ในที่สุดทุกอย่างก็พังทลายลง